จะเห็นอึเห็นอะไรเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะเออตอนนี้ลูกค้านะครับชั้นหนึ่ง นะครับ นะครับไม่ลง นะครับโอเคไม่ลงนะ เดี๋ยวขอดู
ระดับน้ำ
โอ้ระดับน้ำก็เยอะนะ
ใช่ค่ะกำลังขึ้น
ระดับน้ำเยอะ นะครับอันนี้ระดับน้ำก็เยอะนะ
แต่บอกข้างบนก็เป็นเหมือนกัน
เออเออบอกแล้ว
ครับ อืมไปเดี๋ยวไปดูข้างบน ไปดูข้างบนเลย ก็กดเราไม่ลงเนาะ กดไม่ลงเหมือนกัน อ่า น่าจะเป็นเส้นเดียวกัน อย่างนี้อ่ะโอเคจากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้บ่อลึก น้ำลึก
กดลง
หกสิบเซน แต่พื้นในห้องน้ำมีอยู่แค่ ลงไปจาก พื้นนิดเดียวเอง
ไอ้ตรงที่ระบายน้ำตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใน floor drain อะ ใน floor drain ในห้องน้ำอะ
แต่ไอ้ตรงกลางเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ ประมาณไม่ถึงเก้าสิบประมาณหกสิบเจ็ดสิบได้
ใช่แต่ว่าน้ำในนั้นอะ มันเต็มท่ออยู่ใช่
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยทำ
อ๋อนี่ไง
เนี่ย หกสิบเซนอ๋อโอเคเท่ากันเพราะเรายืนอยู่บน step ที่สูงกว่า
ครับ
อ่าฮะ อ่าท่อออก เขาต่ำเหรอ
น่าจะอยู่ต่ำนะฮะ
ไม่ใช่อยู่ต่ำกว่านี้นี่ไม่ใช่นี่ของแตก
ต่ำฮะ
ซ้ายมือแอลฝั่งซ้าย
เห็นอยู่
อือฮึ ท่อออก
ต่ำกว่านี้ใช่ไหมใกล้ๆเคยมาอุดตอนน้ำท่วมอ่ะ
อืม อันนี้คือท่อไปทางนู้นครับแต่ท่อนะอยู่ใต้ใต้น้ำ
ใช่ ใช่ใช่ผมพูดถึงท่อไปด้านนู้น ทำไมท่อฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้และไอ้นี่ใช่ท่อเหรอ
ไหนฮะ
เกาเป็นท่อเลยฝั่งเนี้ยเดี๋ยวดูสิ
มันไปไปทางนู้นฮะ
เออเกาเป็นท่อจริงๆอ่ะ ไม่วางท่อสวยอ้าวตะของ
เมื่อประมาณ
ท่อใหญ่เบ้อเร่อเลย
กลางปีก็ขุด ดินออกมาแล้วเยอะเหมือนกัน
ท่อเบ้อเร่อเลย
ครับ ท่อใหญ่ครับท่อใหญ่
ท่อใหญ่ ท่อเท่านี้ ท่อสิบนิ้วอ่ะ
ผมมองนู้นครับ
อืม
ท่อเบ้อเร่อเลยไปเดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ย แน่น ท่อเมนแน่น ท่อเมนวิ่งเข้าบ้านเส้นเบ้อเร่อเลยครับ
ครับ
แสดงว่ามีบ่ออยู่ในบ้านอีก
มีเหรอฮะ
ใช่ครับ นี่นะนี่เข้าไปเลยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นก้อนใหญ่เหมือนกันฮะ
โอ้โห ท่อใหญ่เลยครับผม แน่นเส้นท่อ เอ่อ ต้องเคลียร์เส้นท่อเมน เนี่ยน้ำดันออกมาแล้วเห็นไหม แค่ยิงออกมานิดเดียวน้ำเริ่มดันแล้ว เปิด พอ โอ้โหแน่นเลย ไม่วิ่งเลย เริ่มวิ่งแล้ว อืม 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 ไปถึงไหนวะเนี่ยยาวๆเลย ปุ๋ยไหม อ๋อถุงทรายไม่มีใช่ไหมครับ
ถุงทรายมีเอามาไหม
อ่าถุงทรายเอามาเอ็มไปยกถุงทรายมาลูกไป เอ็มไปยกให้พี่เข้ามาไป โอ้ เยียบเลยเว้ย ยิงเจ็ตออกมาผมเต็มบ้านเลย ผมเต็มเลย เข้าไปแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ อุ้ยทำไมอ่ะหลอดเหรอ
อันนี้ยังไม่ทราบครับผม
อ๋อ
ไอ้นั่นเล็กๆน้อยๆพี่ มันมีทุกอย่างที่เราคิดไม่ถึง
นี่มันกำลังจะออกมาใช่ไหมคะนั่นน่ะ
ใช่ครับที่ออกมาจากฝั่งนี้ไอ้นี่น้ำอย่างเดียว นี่นี่ของในท่อฝั่งนี้ก็มีเห็นเปล่า
เออ
มันก็จะไหลมาหมดแหละพี่ คือถ้าน้ำมันไหลได้พี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตัน แต่ถ้าน้ำพี่ไม่ไหลยังไงพี่ก็ตัน
ถุงอะไรก็ไม่รู้
พวกโฟมพี่ลอยได้อย่างนี้ ผมก็จะยิงมันออกมาพี่อยู่ตรงเนี้ยพี่ไม่ต้องไปไหน
มาค่ะ
เดี๋ยวผมจะยิงมันออกมาเนี่ย เริ่มโล่งแล้วเสียงเริ่มโล่งแล้วข้างในท่อ มันเร็ว เนี่ยตรงเนี้ยมันไปอยู่ตรง
ต้องไปต้องไป
ฮัลโหล
เนี่ยพี่ก็ดูนี่ก่อน นี่อย่างตัวรถยาวเนี่ยพี่เนี่ยร้อยลิตรเท่ากับสองร้อยบาทเนี่ย เนี่ย สองร้อยบาทก็เป็นสี่เป็นหกจะคูณไปเรื่อยๆของผมจะไม่มีที่ปอกทำแล้วก็น้ำผมค่าน้ำมัน
หมายความว่าหมดเลยสะอาดหมดเลย
ครับเดี๋ยวพี่จะไอ้พวกนี้ต้องดูนะพี่ถ้าสะอาดเนี่ยต้องดูถัง ก็ดูหมดเลยจะป๊อกถังจะสะอาด
อ๋อได้ครับเอ้ยถ้าแตกทางแตกนะพี่
อ่า มันจะบีบนะทำเป็นเล่นเนี่ยพี่ต้องเติมน้ำ
นะฮะบอกผมหน่อยกันแล้วกันอันนี้อันนี้ไหนนะ
อ่าว่า เนี่ยจากนี้สองร้อยบาท
จากไหน
เนี่ยเลขหนึ่ง
อ๋อหนึ่ง
สอง
สองสาม
เป็นสี่เป็นหกก็นับไปเรื่อย
สี่อ๋อโอเคครับพี่
อ่า เพราะว่าช่างนี้เขา
โอเคนะลงสาย
ไม่เป็นไรครับพี่
เท่าเดิม
น้ำไหลออกไปเยอะนะ
ไม่ลดนะคะ
อันนี้ติดต่อกันเป็นประจำเลยเหรอฮะ
เขาเวลาขับขันเร็วๆก็ต้องเอาเอารถเร็วอ่ะ งั้นพี่ไปรอรถตั้งประมาณสามสี่วันเขาถึงจะเอามา
ครับ
เพราะคุณเอ๋เนี่ยเขาเขาเขาทำเร็วแล้วเขาเชื่อใจผมเพราะว่าผมจะดูดพวก หินหินอะไรขึ้นหมด
ได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ในบางคันเขาเป็นที่กอง
เหรอฮะ
ไอ้ผมทั้งน้ำทั้งเนื้อไปหมด
โอเคน้ำแล้วลงมา อ่าโอเค เนี่ยลงมาตลอดเมื่อกี้ไม่มีน้ำตอนนี้ไหลละ เทมาละเทมาละเทมาละ อ่า อ่าถึงหินเทข้างบนเท้าเทจากข้างบนออกมา ท่อมันใหญ่ ท่อต้องสิบหกนิ้ว ไม่ใช่ท่อสิบนิ้วด้วยท่อสิบหกนิ้วอ่ะ เลิกเทอ นะ อ่ะมาอีกก้อน มาอีกก้อนนะ โอ้โหมาอีกก้อนก้อนเบ้อเร่อเลย ไม่น่ามาล้นล้นมาเว้ย ลงกระเด็น วิ่งพรวด
พี่แอ๋คุณทำความสะอาดผมยาไปเลยนะ
โอเคครับพี่เอาเลยเลยพี่ผมจะเสร็จตรงนี้แล้วพี่ข้างใน โอ้ ออกมานี่ไม่ใช่น้อยไอ้ท่อเม
เออเออโอเคเป็นไงบ้างภายในฮัลโหลวินแด อ่าฮะ โอเคไหมข้างใน
ค่อยๆไป เอาเอ็มตัก เอ็ม
แกแกเรียบร้อยนะเนี่ยผมตอบหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ อันนี้ยิงไปทำไปหยุดไปอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้เรายิงข้างในสะอาดแล้วต้องยิงกัน เอาเอฟ จะไหลเข้าไปเยอะ
หนูหนูบังบังกล้องหมดเลย
เอาเข้าท่อไปยังท่อเอาเข้าท่อไหมเดี๋ยวมันก็มาตันอยู่ในบ่อยังไงก็ต้องไปหาที่บ่ออีก
ออกไหมพี่โอ้โล่ง
โอ้มาเพียบเลยอะ
ใช่
อ่ะพี่มาดูนี่ของพี่นี่
ฮะ
นี่พี่มาดูเนี่ย นี่คือของที่อยู่ในท่อกทม
โอ้ตายแล้ว
พี่คะ อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องเข้าไหลบ้านเราอีกอะสิ
ก็เอามาตักหน่อยเอาถุงมาตักหน่อยไป ถุงมาตักจากบ่อตรงนี้ออกมาหน่อย
ถุง
จริงๆนะ ตักไป
เดี๋ยวจะมาตักมั่งแล้วว่างๆแล้ว อ๋อ
โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานนี้ก็วันนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าวสามสิบเจ็ดนะครับก็บ้านสามสิบ สามสิบปีเกือบสี่สิบปีนะครับก็ได้ทำความสะอาดท่อระบายน้ำก็อย่างที่เห็นครับว่าเอ่อมันมีทุกอย่างอยู่ในท่อระบายน้ำอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบของเส้นท่อนะครับที่เอ่อระดับต่ำทางออกที่ควรจะต้องมีนะครับก็ไปอยู่ระดับสูง นะครับกลายเป็นว่าน้ำจากที่อื่นก็ไหลเข้ามานะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะ โอเค นะครับก็ พบกันใหม่งานหน้าครับแล้วก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมครับหมายเลขศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะได้หาช่องผมเจอและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับและอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ โอ้ good.